ไปดูจังหวัดระยองค่ะนี้มีเหตุการณ์โหดเกิดขึ้นกลุ่มเด็กวัยรุ่นประมาณ 5-6 คนยืนล้อมแล้วก็ทำร้ายร่างกายชายเร่ร่อนพอเขาจะหนีไปเอาเตาอั้งโล่ทุ่มใส่ศีรษะค่ะ หลังจากได้รับแจ้งนะคะว่ามีเหตุการณ์คนถูกทำร้ายเป็นชายสูงวัยอายุ 50 ปีชื่อประเสริฐสอนเกิดทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เข้าไปทำแผลให้ตอนเข้าไปเจอคุณผู้ชมคะเลือดยังอาบหน้าอยู่เลยหลังจากนั้นก็พาให้แพทย์ตรวจอาการต่อที่โรงพยาบาลระยองนะคะเหตุการณ์นี้ตอนแรกยังงงนะคะว่าเอ๊ะเด็กวัยรุ่น 5-6 คนที่ว่าเนี่ยไปทำร้ายร่างกายลุงประเสริฐทำไมแต่ชาวบ้านในพื้นที่มีคนเห็นเหตุการณ์ตั้งแต่แรกค่ะคุณปณวิทย์บอกว่าตอนแรกนอนอยู่ได้ยินเสียงคนมาทุบประตูบ้าน เหมือนร้องขอความช่วยเหลือพอเปิดประตูบ้านออกไปเจอเด็กวัยรุ่นประมาณ5 คน 6 คนน่ะจับตัวนายประเสริฐแล้วลากนายประเสริฐออกมาตรงกลางถนนพากันรุมกระทืบพอประเสริฐจะพยายามคลานหนีถูกเด็กวัยรุ่นล้อมเอาไว้และเอาเตาอั้งโล่แถวนั้นฟาดใส่นายประเสริฐ ประเสริฐเองก็ล้มฟุบอยู่กับพื้นตนเองก็เลยรีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาทำแผลและพาส่งโรงพยาบาลก่อนที่เด็กวัยรุ่นจะพากันหนีไปมีการตะโกนด้วยว่าที่ทำร้ายนายประเสริฐเพราะว่าประเสริฐชายเร่ร่อนรายนี้ไปลักทรัพย์กลุ่มพวกเขาหลายครั้งแล้ว พอลักทรัพย์มาได้จะขี่จักรยานหนีเด็กวัยรุ่นเลยตามมาเอาคืนพอตามมาได้ทันก็เลยทำร้ายร่างกายนายประเสริฐเพื่อความชัดเจนนะคะต้องให้ตำรวจตรวจสอบต่อไปคำกล่าวหาที่เด็กวัยรุ่นที่ไปทำร้ายลุงประเสริฐบอกว่าลุงไปขโมยของต้องไปดูว่าลุงขโมยจริงไหมขโมยอะไรส่วนอีกหนึ่งเรื่องที่แยกเป็นอีกหนึ่งคดีได้เลยก็คือการทำร้ายร่างกายลุงนี่แหละค่ะเพราะว่าไปขโมยของเขาแจ้งตำรวจให้ตำรวจไปจับเขาแต่ว่าถ้าเราไปทำร้ายร่างกายเขา
อืม ครับ
ตัวเราเองก็โดนคดีไปด้วยและอันนี้มันแรงนะคะเอาเตาอั้งโล่ทุ่มใส่หัวเลย
ครับ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นึงฮะช่วงหน้ากลับ